ไม่ได้ก็โกรธ โกรธเคืองขุ่นจิตคิดวุ่นวาย อยากได้ไปหมดไม่ได้อย่างใจก็โกรธ ได้มาแล้วก็หลงมันละ หลงลืมตายคิดว่าแน่แต่ผู้เดียว นี่คือ เรื่องของกิเลสนะ เรื่องของกิเลส ท่านเปรียบกิเลสไว้อย่างนี้นะเปรียบไว้ดีนะจะมารวบรวมมาไว้หมดเลย กิเลสท่านเปรียบเหมือนกับหนอน นะหนอนมันจะอยู่ที่ไหนรู้ไหม อยู่ในส้วม <laughs> อยู่ในอาจมมันกินอุจจาระเนาะหนอนเนี่ย นะ หนอนนี่อยู่ใน อาจมมันจะพอใจ อยู่อย่างนั้นแหละนะก็เคยเล่าไง หนอนเพื่อนกันเนี่ย มันได้ไปเกิดเป็นเทวดา เป็นเทวดา จะกินอะไรไม่ต้องไป หาที่ไหนหรอก นึกเอาก็ได้ละ นะ เนรมิตเอาก็ได้ละ ก็เลยคิดถึงเพื่อนที่ยังเป็นหนอนอยู่ในอาจมอยู่ในส้วม นะก็เลยมาชวนเพื่อนบอกว่าเฮ้ย เอ็งเป็นหนอนอยู่ทำไม มาอยู่กับข้าดีกว่ามาเป็นเทวดาเนี่ยนะ ได้กินแต่ของดีๆของทิพย์เป็นของทิพย์ของอะไร ไอ้หนอนบอกว่าเฮ้ย ข้าไม่ไปหรอกนะเอ็งเวลาจะกินอะไรก็ยังต้องนึกใช่ไหม ต้องนึกต้องอธิษฐานต้องอะไรถึงจะได้กิน สู้ข้าไม่ได้ไม่ต้องนึกเลยเดี๋ยวมันก็หย่อนมาให้ละ <laughs> มันแน่กว่าไหมหนอนเลยบอกไม่เป็นเราเทวดาเป็นหนอนดีกว่า ไม่ต้องนึกเลยใช่ไหม ไม่ต้องนึกว่าอยากจะกินนั่นกินนี่เดี๋ยวมีมาให้กินอยู่เรื่อยเลย พวกเราไปเป็นหนอนไหม ไม่เอา <laughs> เป็นเทวดายังดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้น กิเลสมันเป็นอย่างนั้นแหละ มันหนอนอยู่ในอาจม จะพอใจอยู่อย่างนั้นนะ คนที่สละกิเลสไม่อยู่ก็เหมือนหนอนอยู่ในอาจมนะ เปรียบเหมือนอีกอันหนึ่งเหมือนสิงโต ที่